สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ แบบบ้านทรงไทยประยุกต์หักมุก2จั่ว วันนี้เราเอา บ้านมาส่งกันที่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะคะ ด้านหน้าบ้าน แบบไทยประยุกต์หักมุก2จั่วตัวนี้นะคะ ประโยชน์ใช้สอยนะคะ อยู่ที่90 ตารางเมตรนะคะ จะเป็นด้านหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าบ้านกว้างอยู่ที่9เมตร75นะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่11เมตร40เหลืองานเก็บแล้วนะคะ ขอบคุณเฮียกฤษดานะคะ กับเจ๊ปางชนกนะคะ หรือว่าเจ๊ลุงนะคะเจ้าของโรงงานน้ำนาคราชนะคะ ที่สั่งทำบ้านน็อคดาวน์กับร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ ลูกค้าสั่งมา2หลังนะคะ อันนี้จะเป็นหลังแรก แล้วก็จะมีตั้งอีกหลังหนึ่งที่เห็นพื้นที่ปูนว่างๆอยู่ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ ของวันที่17ธันวานะคะ เหลือเก็บงานแล้วค่ะ เก็บรายละเอียด เดี๋ยวเรามาดูรอบๆนอก ทรงไทยประยุกต์หักมุก2จั่วตัวนี้นะคะ ฝาก็จะเป็นฝาลายลูกขัดนะคะ นี่ค่ะ ฝา งานฝานะคะ นี่คือความลึกนะคะของบ้าน ติดหยดน้ำให้กาอะไรให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะดูฝากันชัดๆนะคะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะเชียงใหม่ตอนนี้อากาศดีค่ะ มาเที่ยวสัมผัสอากาศเย็นกันได้นะคะ เราอยู่ดอยสะเก็ดกันมา2 คืนแล้วค่ะอากาศดีเลยค่ะอากาศเย็น เช้าก็อยู่ที่21องศา อันนี้จะเป็นงานฝานะคะ ขัดเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ฝาเฟียมนะคะจะเป็นฝาลายลูกขัดนะคะ นี่ค่ะเดินท่อน้ำยาฉีดปลวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นท่อสีฟ้าอยู่ที่ใต้ถุนบ้านนี่คือท่อน้ำยาฉีดปลวกนะคะ ยึดเสากันโคลงให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ขั้นตอนของการเก็บงานเก็บรายละเอียดสีอีกนิดหน่อย นี่นะคะงานฝา ด้านหลัง เห็นบานกระทุงนี่คือจะเป็นบานห้องน้ำนะคะ แปลนภายใน ทรงไทยประยุกต์หักมุก2จั่วตัวนี้นะคะประกอบด้วย1ห้องนอนใหญ่1ห้องโถง1ห้องน้ำนะคะ เนื้อที่ประโยชน์ใช้สอยโดยรอบนะคะอยู่ที่90ตารางเมตรนะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ ไทยประยุกต์หักมุก2จั่วนะคะจะมีจั่วอยู่2จั่วนะคะ นี่ค่ะ ระเบียงด้านข้างยาวสุดตัวบ้านเลยนะคะแล้วก็มีซุ้มศาลาเกาะอยู่ด้านข้างนะคะ งานฝา แล้วก็จะเป็นงานติดตั้งเรียบร้อยเหลืองานเก็บสี เก็บรายละเอียดค่ะ อันนี้จะเป็นพื้นที่นะคะที่ลูกค้าจะ มาตั้งอีกหลังหนึ่งนะคะจะเป็นงานของร้านเก็บตะวันเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปนครสวรรค์ก็จะนำมาส่งอีกหลังหนึ่ง ลูกค้าจะทำเชื่อมกันเป็นบ้านแฝดค่ะ เชื่อมกันระหว่างซุ้มนะคะ ตัวนี้ซุ้มศาลานะคะ ซุ้มศาลาที่เห็นมานั่งหายไปฝั่งหนึ่งก็คือว่าลูกค้านำซุ้มศาลาสองหลังมาเชื่อมกันเพื่อจะเดินไปหาบ้านอีกหลังนึงนะคะอันนี้เป็นงานที่เรามาติดตั้งไว้ลูกค้าหนึ่งหลังยังไม่แล้วเสร็จนะคะเหลืออีกหลังหนึ่ง กระจกนะคะจะมีหลายสี เป็นลายดอกพิกุลนะคะ กระจกแบบนี้นะคะ ข้อดีคือถ้ากลางคืนเวลาเราเปิดไฟเนี่ย แสงจะออกมาสวยมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู งานภายในกันนะคะ โอเค ความสูงนะคะอยู่ที่90เซนนะคะ บันได3ขั้นนะคะ เหลือการเก็บทำความสะอาดและเก็บรายละเอียดฝ้าอีกนิดหน่อย ไม้ของเรานะคะ พื้นจะเป็นมะค่าประดู่ไม้แดงนะคะ อันนี้เหลือการเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง อันนี้จะเป็นระเบียงด้านข้างนะคะ กว้างอยู่ที่2เมตรนะคะ ยาวสุดตัวบ้านเลย เดี๋ยวเรามาดูงานพื้นด้านในนะคะ เราทาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นี่ค่ะ นี่นะคะ งานพื้นนะคะ พื้นก็จะเป็นไม้มะค่า ประดู่ไม้แดงนะคะ นี่นะคะคืองานพื้น ตัวนี้จะเป็น ห้องโถงนะคะ จะเป็นห้องโถงใหญ่ กว้างอยู่ที่4เมตร30นะคะ ยาวไป6เมตรนะคะ นี่ค่ะ งานพื้นของร้านเก็บตะวันนะคะ เป็นไม้มะค่ายาวตลอดนะคะ ไม้มะค่าจริงๆนะคะ ไม่มีการหลอกลวงหรือจกตากันนะคะ เป็นไม้มะค่ายาวตลอดรวดเดียวเลย นี่นะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ หลุมใหญ่ หลุมเดียวเลย นี่นะคะ หลุมใหญ่หลุมเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะคะ บานสไลด์บานคู่นะคะ บานประตู บานประตูนะคะเป็นบานคู่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกัน เปิดประตูไปนะคะ ถัดจากระเบียงด้านข้างนะคะ ห้องน้ำนะคะ ตัวนี้ห้องน้ำจะเข้าได้2ทางนะคะ เข้าด้านข้างระเบียง แล้วก็เข้าตรงห้องนอน ตอนนี้นะคะ ลูกค้าต้องไปปูกระเบื้องเอง สุขภัณฑ์ลูกค้าทำเองนะคะ เรากุซีเมนต์บอร์ดไว้ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เดินสายไฟตามจุดต่างๆไว้ให้ มีบานกระทุ้ง ไว้สำหรับระบายอากาศด้วยค่ะ ขนาดความกว้างของห้องน้ำนะคะ อยู่ที่3 คูณ 2 เมตรนะคะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ลูกค้าเน้นประโยชน์ใช้สอยของห้องค่ะลูกค้าต้องการห้องกว้างค่ะ นี่นะคะบานสไลด์ส่วนห้องนอนนะคะเราเข้าจากระเบียงด้านข้างนะคะผ่านห้องน้ำมาเราก็เจอห้องนอนนะคะ ห้องนอนตัวนี้นะคะขนาดความกว้างอยู่ที่3x6 เมตรนะคะฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมเดียวนะคะ หลุมกว้างเลยค่ะ ฝ้าแบบนี้ก็จะดูแบบคลาสสิกนะคะสำหรับเวลาเราติดดาวไลท์หรือว่าติดดวงไฟแล้วฝ้าแบบนี้จะขึ้นไฟมากๆจะสวยค่ะ ส่วนพื้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะไม้เต็ง ยาวตลอดเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นิดนึงไว้สำหรับตั้งตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ค่ะ อย่างที่เราพาชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนใหญ่3ขออภัยค่ะห้องนอนขนาดความกว้างของห้องนอนอยู่ที่4เมตร30ยาวไป6เมตร ส่วนห้องโถงนะคะขนาดความกว้างอยู่ที่4เมตร30ยาวไป6เมตรเช่นเดียวกันส่วนห้องน้ำอยู่ที่3x2 เมตร แปลนภายในก็คือมี2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ ระเบียงข้างระเบียงหน้า1ซุ้มศาลา เดี๋ยวเราเอามาติดตั้งอีกหลังหนึ่งก็บ้านหลังนี้จะกลายเป็นบ้านแฝดค่ะ มีระเบียงเดินเชื่อมหาไปหากันได้ ขอบคุณเจรุ่งมากๆนะคะแล้วก็เฮียกฤษดามากๆนะคะที่ไว้ใจสั่งทำบ้านน็อคดาวน์กับร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะแล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ ระหว่างที่เรามาติดตั้งกันที่จังหวัดเชียงใหม่ เราพักกันที่นี่มา2คืนแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนะคะ ประมาณ3เดือนครึ่งถึง4เดือนนะคะ โครงสร้างเป็นไม้นะคะทำมาจากไม้เรือนเก่าทั้งหมด นี่นะคะ ฝา ทำความสะอาดกันอยู่นะคะเพื่อที่จะทาสี ค่ะขอบพระคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะถ้าใครสนใจหรือว่าต้องการสอบถามนะคะ inbox มาที่ YouTube หรือว่าเพจร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะหรือว่า จะสอบถามมาที่เบอร์โทรนะคะ 0812849385 นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ ขอบพระคุณค่ะยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ